หนึ่งลายผมดักมันอยู่นะข้างหน้า ผมดักมันอยู่ข้างหน้าคนร้ายขี่ออกมาแล้ว รถเฮียอะไรล่ะนั่นคุรุมะ ตามไปเลยท่านสารวัตรเปลี่ยน
เปลี่ยนหาสแต็ก
<laughs> ยิงยางมันท่านสารวัตร ตอนนี้ผมตามอยู่ท่านสารวัตรรู้จักไหมโคนันไอสัตว์ ท่านสารวัตรครับของงบประมาณซื้อกระสุนเจาะเกราะด้วยพอดีว่าคนร้ายใช้รถหุ้มเกราะคุรมะ
เออ
รุ่น Limited Edition ยิงไม่เข้าผมต้องใช้
เออ
RPG ในการยิงถึงจะยิงเข้า
ไอ้กู
โอ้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 รถแรงเกินเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรถก่อนไอ้สัตว์
เอา ไอ้เชี่ยนี่
รถคันนี้มันรุ่นเขาเรียกว่าอะไรรุ่น ต้นฉบับ ยังไม่รุ่นดัดแปลง
เย้
เดี๋ยวเจอเซนติโนกูไอ้สัตว์
ระดับ โอเค
พ่อ
อ๋อเซติโน่นี่คือรุ่นดัดแปลงแล้วใช่ไหม
ดัดแปลงแล้วไป modify มาเป็นรถอเมริกันแล้วรถคันนี้มันรถของไทย
โอเค
<laughs> ท่านสารวัตรครับนายทุนคนที่สี่ของเราเดี้ยงไปแล้ว คนร้ายมันช่างอำมหิตเหลือเกินขี่รถเข้าไปถึงร้านอาหาร หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เหี้ยก็เอาอะ
เอาเฮ้ยติดดาวอ่ะ เมื่อคุณเข้าไปในบ้านรถของคุณก็จะซ่อมเองอัตโนมัติโดยไม่ต้องเสียเหี้ยอะไรเลย ขับเครื่องบินมันกระจอกต้องขับฮอเว้ยขับฮอนี่กูระดับประการเลย
กาอะไรวะ
หน่วย FBI ยังว่ากูเทพอะหน่วยคอมมานโดหน่วยเหี้ยอะไรทุกหน่วยอะยังว่ากูเทพอะขับฮอลงจอด
เทพเลย ขี่โม้ไอ้สัส
พร้อมที่จะหวาดเสียวกับพี่หรือยังน้อง ของที่ส่งได้แล้วขึ้นมาได้
เอะ ไปตรงนู้นดิ
ตรงไหนตรงโน้นเหรอที่ติ๊กเหรอ
ตรงเออ
มาทำไมตรงเนี้ย กูมาแล้วมีอะไรตรงเนี้ย <laughs>
มีระเบิดไอ้เหี้ย
ลงจอดแบบเวล99ไอ้เหี้ย
ติดลบนี่แหละไอ้สัส
โอมบอกกูยังไม่ได้ภาวนาเหี้ยอะไรเลยตูม ขึ้นหัวคุย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไปเอาห้องมาใหม่ไหม
ไอ้เหี้ย
เอาห้องมาใหม่ดิไอ้สัสดิ
เดี๋ยว คอใหม่เหี้ยอะไรแบบ
โฮมาใหม่ไอ้โฮมาใหม่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
บึ้มเลยเหี้ย
ไปกับพี่ไหมน้อง มันนั่ง
เอาขึ้นไม่ได้
ได้คนเดียวคันนี้ อ้าวก็ตีนวะไอ้เหี้ย
เหลือ
ก็ตีนไป กูเสกนั่งได้สองคันเลยแต่ว่ารถจะขี้กากเล็กน้อย
เออ
ก็พอขับได้เดี๋ยวพี่พาแว้น
เนี่ย พาตกเขาแน่เลยเหี้ย
ก็ระดับกูแล้วเมื่อกี้
โอ้ตายแล้ว
มันเป็นการผิดพลาดเว้ยเมื่อกี้ปรับ
ไก่เฮียนะ
วัดองศาผิดพลาดเล็กน้อย
เฮ้ยเครื่องบิน
ลงดิไอสัตว์ อ่ะมึงลงดิเหี้ย
ขับเครื่องบินไหม
เออเดี๋ยวกูขับ
ให้โอกาสแก้ตัวไอ้
เฮ้ยมีฮอว่ะเฮ้ยตอนนี้ฮอปะฮอว่ะ โอ้นี่แหละที่กูต้องการเพื่อน
เอ๊ะ แก้ตัวไว้ไอ้สัตว์ แบบ เอ้ยนั่งข้างหลังนี่เออซีโอเอาเกี่ยวสายไฟซะเนาะ
ไม่ต้องกลัวครับฮอลำนี้มีระบบกันสายไฟแบบรุ่นเวอร์ชั่น 7.8 ท่าน CEO กระโดดร่มลงไปเลยครับเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมจะหาที่ลงจอดรอ
แล้ว
ไปเลยครับพี่ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เอา CEO แตกซะเนาะ ผมหาที่ลงจอดแป๊บครับ
ลงจอดลงหัวกูเนาะเอ้ย
โอ้โห ผมลงจอดแล้วครับขึ้นมาได้เลยครับ
เออ
เร็วครับน้ำมันจะหมดครับ
เออ มีน้ำมันด้วยเหรอวะ
อ้าวมีดิสัตว์หอบ้านไหนไม่มีน้ำมันเลย
<laughs> ฮออันแบบ
เอาคือเราไม่มี
หอไฟฟ้าเหรอไอ้สัตว์
ฮอแบบ
ขับฮออะไรมึงเนี่ย
ขับแบบหวาดเสียวมันจะได้ไม่น่าเบื่อ เดี๋ยวผมท่านพาท่าน CEO ไปค่ายทหารดีกว่ามั้งเนี่ยแล้วค่ายทหารอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ท่านครับ เตรียมตัวครับท่านเตรียมตัวครับท่านเตรียมตัวครับท่าน ท่านครับท่านครับ ท่านครับ ท่านครับกระโดดฮอครับท่านท่านกระโดดฮอ
ไอสัตว์
ท่านใครยิงก็ท่านเอาท่านท่านทำไม
ว้า
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส บอกโอ้มันโคตรเปราะบางเลยเหี้ย
ตาย
โอ้ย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 มันยิงกูมันยิงกูโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมลองจอดตรงนี้ครับท่านสักครู่สักครู่ครับท่านเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องดับเครื่องดับ
เอ้าฮอไปหานะ
เอาเฮ้ยมาเยอะอย่างนี้กูก็ไปดิเหี้ย
เออ
เอา
เอาระเบิด
ใครยิงกูวะท่านครับเราไม่ยอมนะครับฮอเครื่องบินเมื่อกี้ลำละ80 ล้านเลยนะครับ ท่านครับผมจะไปเอาเครื่องบินใหม่ สนใจแจมกับผมไหม
ไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปขโมยรถถังดูโอ้โอ้
มา
ฮะ
โอ้สงสัยอะไรวะสงสัยอะไรวะ
เสียงโคตรกระแดะเลยสัตว์ ใส่หมวกกันน็อกให้พร้อม พร้อมที่จะ จู่โจมเอา พ่อมึงตาย Let's go Let's go Let's go โอ้โห เอาเอาเอา
เอาเหี้ย
เอา ท่านครับ
กูกูกู
ใครยิงเฮียอะไรวะโอ้ยรถถัง
อะไร ไอ้ผม
รถถังไอ้สัตว์มึงเห็นเหรอรถถังไอ้สัตว์
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงรถถังโอ้โห ท่านทำไมทิ้งผมอย่างเงี้ย
กระสุนมันเริ่มไปเหี้ยกูตายก่อน
เฮือ วันนี้หนูๆเด็กๆมาเที่ยวค่ายทหารรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นก็เหี้ยแหละไอ้สัตว์ไล่จับตูดนี่แหละ ติดดาวเลยอ่ะ
รถถังอยู่ไหนวะอยากได้รถถังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ในนี่แหละกี้ นี่นะเพื่อน ต่อไปเลยต่อไปเลย
โอ้โห
ไม่อยู่
นี่ไงตรงไปไอสัตว์มึงดูข้างหน้าไอสัตว์โอ้โหหลบแบบดิจิตอล
รถถังไม่ใช่เหรอ
มันต้องขี่โมไซค์เว้ยไอ้เหี้ยมึงมีโมไซค์ปะเนี่ย
ผมนายกว่าเฮ้ย
ถ่วงดิถ่วงดิสัตว์ถ่วงดิ
ไอ้กี้รถถัง
ไหน
นั่นไง
โอ้
เอ้ายิงใครวะนะ
โว้
เอ้า
โอ้
บึม
เฮ้ยมันหันปืนมาแล้วมันหันกระบอกปืนมาแล้วโอ้ เฮ้ย
ให้รถดับเพลิงว่ะ เอารถดับเพลิงดิสัตว์ เนี่ยรถดับเพลิงดิสัตว์
โชว์ไปหนึ่งสเต็ป เอาเฮ้ย
โอ้ย
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไหนวะรถถังไปไหนแล้ว อุ้ย
เอ้ยนี่
เอาดิโอมโอมโอมเอาดิโอมโอมโอมเอาดิเอาดิเอาดิลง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 เอาดิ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 เอา ไอ้เหี้ยโอมแตกไอ้สัส โอ้ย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 กูนี่ หลบแบบดิจิตอลกูอะ กูตายยากอยู่แล้วไอ้สัตว์กูใส่เกราะอะไรไม่รู้
บึม
ผมเอาเครื่องบินดีกว่า รถถังโฮควยไอ้สัตว์แม่งไล่เฮ้ยทำไมทหารมันโหดอะวะ
เปิดมา
เฮ้ย
อืม
เรียบร้อย ลาก่อย